ปัญหาภาวะโลกร้อนไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป แต่คือวิกฤตที่ส่งผลกระทบโดยตรงกับวิถีชีวิตของพวกเรา สายน้ำที่เคยใสสะอาดได้กลายเป็นสัญญาณเตือนให้เราได้ตระหนักถึงบทเรียนที่สำคัญว่าโลกใบนี้กำลังเปลี่ยนแปลง และปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เราเห็นในชุมชนของเราคือภาพสะท้อนของวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลก ภาวะโลกร้อนไม่ใช่เพียงคำเตือนที่อยู่ไกลตัวอีกต่อไป แต่กำลังส่งผลกระทบโดยตรงต่อทุกสายน้ำโดยรอบตัวเรา ลำเหมืองพญาคำที่เคยอุดมสมบูรณ์ วันนี้กลับกำลังเผชิญวิกฤตจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เราจะพาคุณไปสำรวจและเรียนรู้จากลำเหมืองสายนี้ เพื่อเข้าใจว่าเมื่อโลกเปลี่ยนสายน้ำของเราก็เปลี่ยนไปอย่างไร ครั้งหนึ่ง ลำเหมืองพญาคำเคยเป็นเหมืองน้ำที่หล่อเลี้ยงชุมชนมาอย่างยาวนาน น้ำใสสะอาด หล่อเลี้ยงทุ่งนาและสวนของผู้คน แต่วันนี้ภาวะโลกร้อนกำลังเปลี่ยนสายน้ำสายนี้ไปทีละน้อย ทั้งภัยแล้งที่ทำให้น้ำลดระดับลงอย่างรวดเร็ว ฤดูฝนที่คาดเดาไม่ได้ จนเกิดน้ำหลาก น้ำท่วม และการใช้ประโยชน์ที่ไม่เหมาะสม ก็ยิ่งซ้ำเติมให้สายน้ำนี้ปนเปื้อนมลพิษมากขึ้น รอยร้าวที่เกิดขึ้นในสายน้ำจึงไม่ใช่เพียงร่องดินที่แตกร้าวเท่านั้น แต่หมายถึงความเปราะบางของธรรมชาติที่กำลังส่งสัญญาณเตือนถึงพวกเราว่า ถ้าไม่เริ่มแก้ไขในวันนี้ วันข้างหน้า เราอาจไม่มีสายน้ำให้รักษาอีกต่อไป จากกิจกรรมที่ชื่อว่า รอยร้าวในสายน้ำ Cracks in the Stream
พวกเราทีม VaRee Echoes VEAC ได้รวมกลุ่มการศึกษาติดตามคุณภาพน้ำในลำเหมืองพญาคำบริเวณข้างโรงเรียน Varee Chiangmai และลงข้อมูลในระบบของโกลบตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน ผลปรากฏว่า อุณหภูมิของโลกมีค่าเฉลี่ยที่สูงขึ้นในทุกๆปี ซึ่งส่งผลทำให้อุณหภูมิของน้ำมีค่าเฉลี่ยที่สูงขึ้น และเมื่ออุณหภูมิของน้ำสูงขึ้น ก็จะส่งผลทำให้ออกซิเจนที่ละลายอยู่ในน้ำระเหยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ ทำให้ค่า ดี โอ มีค่าเฉลี่ยที่ต่ำลง เป็นเหตุทำให้น้ำเน่าเสีย และอุณหภูมิของน้ำที่สูงขึ้น ก็จะทำให้ค่า conductivity เพิ่มสูงขึ้นตาม ส่วนความขุ่นใสของน้ำนั้นมีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับที่ต่ำ เป็นผลมาจากปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมามากผิดปกติ และปริมาณสารแขวนลอยที่ละลายอยู่ในน้ำมีปริมาณที่สูงขึ้น ทำให้แสงจากดวงอาทิตย์ไม่สามารถส่องลงไปถึงท้องน้ำได้ เป็นเหตุทำให้น้ำมีสีที่ขุ่น และเมื่อแสงอาทิตย์ไม่สามารถส่องลงไปถึงท้องน้ำได้นั้น ทำให้แบคทีเรียหรือพืชน้ำบางชนิด ผลิตออกซิเจนได้ลดลง ซึ่งก็ทำให้ค่า ดี โอ ของน้ำต่ำลงได้เช่นกัน ส่วนค่า พี เอช ของน้ำนั้นอยู่ในระดับที่ปกติ
เรื่องราวของลำเหมืองพญาคำจึงเปรียบเสมือนภาพสะท้อนของวิกฤตระดับโลกที่กำลังเกิดขึ้นกับแม่น้ำคลองและแหล่งน้ำอีกนับไม่ถ้วนหากเรามองข้ามสัญญาณเตือนนี้เราอาจสูญเสียมากกว่าที่คิดถึงเวลาแล้วที่เราทุกคนต้องเรียนรู้จากบทเรียนธรรมชาติและร่วมกันลงมือปกป้องสายน้ำก่อนที่รอยร้าวเล็กๆจะกลายเป็นรอยแผลที่รักษาไม่หาย